สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Hosxptool ตัวใหม่นะครับเวอร์ชัน60.2.18 นะครับ จะมีตัวที่เพิ่มเข้ามาตัวเป็นตัวคัดกรอง CVD Risk นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานโปรแกรมนะครับ ให้ไปตั้งค่าการใช้งานก่อนนะครับใน Hosxp นะครับ ให้ไปที่ Hosxp PCU นะครับ Tool System Setting นะครับ Tool System Setting แล้วก็ไปเซตค่าที่ Lab Link ครับ Lab Link ก็จะเป็นตัว Total Cholesterol นะครับ ตัวนี้เราต้องเซตค่าไว้นะครับว่า lab ตัวไหนที่เราใช้อยู่ในระบบนะครับ จากนั้นก็บันทึกตกลงออกมานะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาดูที่การคัดกรอง CVD เลยนะครับ กดขึ้นมานะครับ กลุ่มเป้าหมายในการคัดกรองของเราตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยนะครับเบาหวานและความดันนะครับ ดูกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานนะครับ กดแสดงขึ้นมานะครับ อันนี้ ถ้าสกรีนมีค่าตัวเลขอยู่ข้างหลังเนี่ยคือได้รับการคัดกรองแล้วกี่ครั้งนะครับ กดคลิกขึ้นมาก็จะระบุว่าวันที่เท่าไหร่ครับที่ได้รับการคัดกรองและผลการคัดกรองอยู่ในระดับไหนนะครับ ลองดูการคัดกรองใหม่นะครับ การคัดกรองใหม่เลือกคนไข้นะครับ ก็จะดึงข้อมูลของคนไข้ขึ้นมานะครับ เพศ อะไรนะครับ วันที่คัดกรองเป็นวันไหนนะครับ ก็เลือกนะครับ ผู้ทำการคัดกรองเป็นใครนะครับ แผนกนะครับเป็นแผนกไหนนะครับ สถานที่ ในหรือนอก สถานพยาบาลนะครับ ก็เลือกไปนะครับ ส่วน ข้อมูลนะครับ vital sign พวกนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เราจะดึงได้จากค่าเก่าที่มารับบริการนะครับ ถ้าเราไปวัดแล้วค่ามันเปลี่ยนไปก็ตามที่ เรา ไปคัดกรองมาเลยนะครับ ส่วนสูงไม่เท่าไหร่นะครับ รอบเอวใส่ไปด้วยนะครับห้ามเป็นค่าว่างนะครับ อันนี้ลองปล่อยว่างก่อนนะครับแล้วดูโปรแกรมว่ามันจะขึ้นมาว่ายังไงนะครับ ส่วนการสูบบุหรี่นะครับ ถ้าคนผู้ป่วยสูบบุหรี่นะครับ ก็บันทึกข้อมูลด้วยว่าสูบนะครับ แล้วก็ดูจำนวนการสูบในแต่ละวันนะครับ1-10 มวน 11-19 หรือมากกว่า 20 มวนนะครับ หรือไม่ระบุรายละเอียดนะครับ สูบบุหรี่มวนแรกหลังตื่นนอนเนี่ย ครั้งแรก ภายใน 30 นาทีหรือเปล่าตื่นขึ้นมาก็สูบเลยอะไรเงี้ยหรือว่า 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงหรือมากกว่านะครับ ข้อมูลตรงนี้ถ้า จำนวนการสูบเราไม่ระบุรายละเอียดเนี่ย ตรงนี้ก็จะหายไปครับ แต่ถ้าระบุรายละเอียดพวกนี้ก็จะมีให้ใส่นะครับ การให้คำแนะนำ นะครับ ก็จะมี 3 อย่างนะครับ เราให้คำแนะนำผู้ป่วยแบบสั้น หรือว่าให้คำปรึกษาเพื่อเลิกบุหรี่นะครับ หรือให้คำปรึกษา และให้ยาเพื่อเลิกบุหรี่ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเราเลือกคนบอกว่าคนไข้ตอนนี้ไม่สูบนะครับ หรือเคยสูบก็จะเป็นข้อมูลแค่บอกว่าไม่สูบนะครับนี่จะเลือกให้ข้อมูลที่จะลงรายละเอียดก็จะหายไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ อันนี้จะบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ไอ้ข้อมูลที่เป็นตรงเป็นสีแดงนะครับ เราต้องทำการบันทึกให้ครบนะครับ เพศตัวนี้แต่เพศเนี่ยจะมาจากที่เราลงข้อมูลประวัติผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับ BP systolic BP ตรงนี้ต้องใส่นะครับ ส่วนสูงต้องใส่นะครับ รอบเอวที่เรายังขาดอยู่ไม่ได้ใส่นะครับ ครับมันก็จะคำนวณอัตโนมัตินะครับ ว่าเป็นความเสี่ยงในระดับไหน เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูลไปนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จการคัดกรองผู้ป่วย 1 คนนะครับ ไปดูที่ตัว Hosxp เนาะ ครับที่ Hosxp ไปที่ One Stop Service นะครับ ที่ One Stop Service รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะพบนะครับว่า ผู้ป่วยเนี่ย ได้ถูกทำการคัดกรองแล้วนะครับ ก็จะเปิด service ให้ใน Hosxp นะครับ แล้วก็ดูที่ Special นะครับ Special Project เนาะก็จะได้บอกว่าคัดกรองว่าคนนี้สูบบุหรี่ไปยังไงนะครับ ก็จะสามารถเปิด service ได้ตรงนี้ก็สามารถส่งออก 43 แฟ้มได้นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งในโปรแกรมนะครับก็จะมีรายงานให้ว่าความเสี่ยงของ CVD Risk ในแต่ละระดับเนี่ยมีใครบ้างนะครับ อยู่ในสถานพยาบาลเรานะครับ สามารถส่งออก Excel ได้นะครับ ก็ จะจบ